วันนี้มาดู TAKUNI กันนะครับ
TAKUNI
ใช่ใช่ครับ
มีอะไรน่าสนใจกันมาตัวนี้
โอ้มีข่าวครับมีข่าวและกราฟก็น่าสนใจด้วย
อ๋อทั้งข่าวทั้งกราฟเลยนะ
ใช่ครับ
ข่าวเขาเป็นยังไงนะตัวนี้
ข่าวอะไรนะเหมือนเจ้าหน้าที่คีย์ผิดหรืออะไรเนี่ยแหละ
อ๋อใช่ใช่นึกออกแล้วเห็นเพื่อนบอกว่ามาอีกตัวแล้วนะจานไอ้พวกที่เปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นกันเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่กันเลยเนี่ย
เออ
คือช่วงหลังที่ผ่านมาไอ้ force sell เอย margin call ทั้งหลายเนี่ยส่งผลให้ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยตกเรียกว่าตกเก้าอี้ตกบัลลังก์กันไปหลายตัวแล้วนะแล้วมาถึงคิว TAKUNI เราก็นึกว่า TAKUNI โดนด้วยอีกแล้วเหรอใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แต่ก่อนจะจบลงว่าไม่ใช่
คีย์ผิด
แค่เจ้าหน้าที่โบรกคีย์ผิดใช่ไหม
<laughs> คือไอตัวเนี้ยผมอะเห็นก่อนที่แท่ง Big White มันจะมาวันหนึ่ง
<laughs> อ่า
แต่เห็น bid offer แปลกๆก็เลยไม่เข้า วันรุ่งขึ้นโอ้โห Big White มาตกรถเลยกู
<laughs> ก็บอกวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงบอกเสมอบอกว่าบางครั้งต้องกล้าตอนคนอื่นกลัว
เออ
และบางทีก็ต้องกลัวตอนชาวบ้านเขากล้ากันแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
การลงทุนก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าท้ายที่สุดมันไม่มีอะไรมาเคลียร์ชัดเจนมันเทาๆก่อนแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีด้านบวกให้มาแต่มีด้านดำเตือนมาหน่อยอย่านะมึงมันอีกด้านนึงเว้ยใช่ไหม
กราฟอะมันบอกอยู่ทำท่าจะมาแต่ bid offer นี่แหละไอ้ที่ติดเนี่ย มันโยนซ้ายโยนขวากันเนี่ย
มาดูกันว่า ก็มีการโยนกันใช่ไหมลักษณะคล้ายๆนั้นใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่เอ้ยมันโยนเล่นกันเมื่อวะเกาะเขาไปดีไหมหรือปล่อยเขาไป
เรามาดูกันครับว่า TAKUNI เนี่ยตกลงว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ
ครับ
งั้นก่อนดูนะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าชอบก็กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
เบื้องต้นเรามาวิเคราะห์ดูกราฟเทคนิคกันก่อนนะครับเพราะว่ากราฟเทคนิคจะเป็นตัวเก็บสะสมพฤติกรรมนะครับของนักลงทุนเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าในอดีตเนี่ยมีการทำอะไรกับหุ้นตัวนี้ไปบ้างเขาคาดเขาคิดกันยังไงทั้งรายใหญ่รายที่เป็นขากลางขาย่อยทั้งหลายเนี่ยมันสะสมอยู่ในกราฟไงครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าดูยังไงกราฟนะครับในช่องของพวกเราก็มีนะครับเป็นคอร์สออนไลน์สำหรับการอ่านกราฟเทคนิคนะครับซึ่งสอนตั้งแต่แท่งเทียนแต่ละแท่งบอกอะไร Dow Theory คืออะไรใช้ในการวิเคราะห์ได้ยังไง indicator ตัวที่จำเป็นและก็มีเวิร์กช็อปให้ฝึกวิเคราะห์กันด้วยเป็นการบันทึก การสอนสดออนไลน์กันเอาไว้นะครับและในนี้จะมีอัปเดตเทคนิคเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเราอัปเดตเพิ่มลงไปในสำหรับคนที่ลงเรียนแล้วก็เรียนกันได้ไม่จำกัดนะครับต้องทำไงถึงได้เรียนครับพี่นิ
add ไลน์มานะครับ @satangplan แล้วก็แจ้งว่าอยากจะลงเรียนกราฟเทคนิคเป็นคอร์สหุ้น 101 นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ละกันครับแล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะครับรายละเอียดจะอยู่ในนั้นแล้วหรือไปดูที่หน้าเว็บ Satang Plan ก็ได้นะครับใครที่มาจากหน้าเว็บ Satang Plan ได้ลดอีก 10%
นะครับมาดูกันคือ TAKUNI เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแนวโน้มเขาเนี่ย primary trend เลยต้องดู time frame เดี๋ยวไปดู time frame week คือเขาเอาเต็มจอที่เห็นเนี่ยนะครับ primary trend เป็นขาลงนะ
ใช่
ตาม Dow Theory primary trend เป็นขาลงมายังคงเป็นขาลงและแต่ว่าเป็นขาลงที่มีแนวโน้มว่าจะจบรอบขาลงแล้วนะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมีลักษณะของ divergence ในส่วนนี้ divergence ไม่พอเขาออกจากกรอบการพักตัวด้วย big white ไม่พอแล้วเปิดกระโดดนะครับพักกระโดดพักกระโดดต่อเนื่องจนใช้เวลากี่วันเนี่ยนะครับที่ออกจากกรอบการพักตัวในโซนขาลง วันที่ประมาณแต่วันที่ 20 เท่าไหร่เนี่ย
20 21 21แถวนั้นนะครับ
21 นะครับ 21 สิงหาที่ผ่านมานะครับ
นั่นแหละ ไอ้นี่แหละไอ้แท่งที่ผมพลาด
ไม่กี่วันต่อมาเขากระโดดพอเปิดแท่ง big white ตัวนี้ก็เปิดกระโดดมายืนเหนือ EMA 89 ได้
<laughs>
89 ไม่พอกระโดดต่อขึ้นมาเหนือ 200 ได้ด้วย ซึ่งสัญญาณแบบนี้มีโอกาสที่จะเป็นต้นเทรนด์และ volume support ค่อนข้างหนาขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับ TAKUNI เราไปดู time frame ใหญ่ time frame week สิครับ พอดูใน time frame week ก็จะพบว่านะครับเป็นการเปิดแบบ big white กระโดดต่อเนื่องใน time frame week ด้วยนะครับแล้วก็มี divergence ชัดเจนใน time frame week เช่นเดียวกัน ซึ่งมีแนวโน้มจะเป็นหุ้นต้นเทรนด์ได้เลยสำหรับ TAKUNI นะครับกลับมาดูที่ time frame day อีกทีนะครับลักษณะ time frame day ที่เปิดแบบนี้นะครับ volume support พร้อมแบบนี้นะครับคือเป็นการออกจากกรอบในแบบซึ่งขณะที่พักโซนนี้ volume น้อยตาม Dow Theory เลย ปริมาณการซื้อขายจะยืนยันแนวโน้มเสมอมีการ support แรงซื้อเข้ามาสูงมาก มายืนเหนือ EMA 200 ด้วย แล้วก็ลักษณะเนี่ยอาจจะพักตัวลงมาก่อนได้ตาม เนื่องจากมี overbought ใน RSI แต่จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะถ้าเขาย่อที่ดีถ้าสวยย่อไม่หลุด 200 หรือเต็มที่ย้ายหลุดEMA พวก89 นะ แล้วกลับตัวได้ไปอีกที คราวนี้มีสิทธิ์ได้ไปกันยาวๆ เพราะดูจาก time frame week แล้วมีสิทธิ์ไปไกลสำหรับ TAKUNI ที่มาดูนี่คือกราฟเทคนิคนะครับ จากกราฟเทคนิคนี่จะดูว่ามันไปกันไกลแค่ไหน เราต้องมาดูธุรกิจกันก่อนว่าเฮ้ยธุรกิจเขาทำอะไรอ่ะแล้วเขาแนวโน้มเป็นยังไง ก็ไปเจาะวิเคราะห์พื้นฐานอ่านงบการเงินกันคร่าวๆพื้นฐานเขาดูกันตรงไหนยังไงนะครับซึ่งเพื่อนๆที่อยากได้ความรู้ในการเรียนพื้นฐานต้องทำไงครับพี่นิก
ตอนนี้เรากำลังทำคอร์สนี้อยู่นะครับ
ครับ
รอกันอีกสักนิดนึง
อีกนิดเดียวตอนนี้กำลังอัปเดตเนื่องจากเราต้องทำอัปเดตกันใหม่หมดเพราะว่าที่เคยทำไว้นานมากแล้วนะครับตอนมาอัปเดตว่าล่าสุดเนี่ยงบการเงินบริษัทล่าสุดแต่บริษัทที่น่าสนใจเป็นไงบ้างเพื่อมาประกอบการเรียนในคอร์สวิเคราะห์พื้นฐานงบการเงินอ่านยังไงดูโครงสร้างธุรกิจดูกันตรงไหนยังไงอย่างละเอียดเลยในคอร์สซึ่งเร็วๆนี้จะมีออกมาติดตามได้นะครับ
ใช่ครับ รอไปอ่านรายละเอียดกันที่หน้าเว็บไซต์ของ Satang Plan ได้นะครับ ในนั้นมีลงไว้ทุกอย่างหมดเลย
ครับ นะครับดูตารางผลประกอบการคร่าวๆของ TAKUNI ที่สรุปรวมไอ้ตัวนี้ไม่ใช่งบการเงินใดงบการเงินเป็นการตารางผลประกอบการสรุปรวมนะครับหนี้สินมีอยู่ 1,900 กว่าล้านส่วนหุ้นมี 1,048 ล้านมีหนี้สินสูงกว่าผู้ถือนิดหน่อยนะครับทุนจดทะเบียนก็โอเค400 ล้านยังไม่เคยเพิ่มฝั่งรายได้รวมนะครับรายได้รวมก็ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 65 นะครับ64 65 จนถึง 66โตนะครับมีโตต่อเนื่องมางบ6เดือนนี้ก็ไป 2,200 ล้านแล้วนะครับอยู่ที่กำไรต่อหุ้นก็6เดือนนี้ก็โตขึ้นจากปีที่แล้วแล้วด้วยนะครับกำไรสุทธิก็โตขึ้นด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับในขณะที่ฝั่งของ PE ก็อยู่ที่10กว่าเท่าแต่เริ่มโตเป็น40กว่าเท่าในล่าสุดนะ PE กระโดดขึ้นมาเลยในตัวนี้นะครับแต่แน่นอน PE อย่างเดียวดูบอกไม่ได้มันบอกอะไรได้ไม่มากนะครับไปดูกันที่ข้อมูลตรงนี้ครับเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ TAKUNI ธุรกิจคือค้าปิโตรเลียมเหลวครับและ LPG ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับก๊าซปิโตรเลียมเหลวโดยแบ่งเป็น7กลุ่มคือจัดหาจัดจำหน่าย LPG ธุรกิจขนส่งทางบกเป็นผู้บริการขนส่งก๊าซ LPG ธุรกิจบริการรับเหมาก่อสร้างระบบท่อก๊าซอุตสาหกรรมและน้ำมันธุรกิจติดตั้งระบบก๊าซรถยนต์ธุรกิจผลิตทดสอบและตรวจสอบด้านความปลอดภัยทางวิศวกรรมธุรกิจจำหน่ายแอโทเกลบัวฉนวนกันความร้อนกันความเย็นธุรกิจจัดการยานยนต์ไฟฟ้านี่คือธุรกิจของ TAKUNI นะครับตอนนี้ Market Cap ก็อยู่ที่944 ล้านเป็นหุ้นกลุ่มตัวเล็กๆนะครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นก็นะครับตอนนี้ก็เนี่ยไล่ตั้งแต่คุณวิโรจน์ถือ 6% 6% ก็กระจายกันนะผู้ถือเนี่ยก็กระจายกันนะครับตัวนี้สำหรับ TAKUNI เรามาดูงบการเงินคร่าวๆกันนิดเดียวที่ผ่านมาดูปันผลนี้เขาจ่ายปันผลส่วนใหญ่เป็นเงินสดไม่ใช่ส่วนใหญ่ 100% ที่ผ่านมาเป็นเงินสดมาตลอดมาสำหรับ TAKUNI นะครับในฝั่งของเรื่องของงบการเงินนะครับก็ผู้สอบบัญชีไม่ได้มีเงื่อนไขไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีข้อสังเกตพิเศษอะไรไม่ผิดปกติอะไรสำหรับการสอบบัญชีนะครับฝั่งของงบดุลนะครับหรืองบแสดงฐานะการเงินนะยังคงเรียกติดปากงบดุลก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วงบแสดงฐานะการเงินล่าสุดเนี่ยมีเงินสดและเทียบเท่าล่าสุดประมาณ60 ล้านจากเดิม200กว่าล้านในงบ6เดือนเดียวกันนะครับมีลูกหนี้การค้านะครับตัวก็เพิ่มขึ้นมาจาก400เป็น900กว่าล้านนะครับสินค้าคงเหลือก็เพิ่มขึ้นมาจาก29เป็น51ล้านนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนมีอยู่ 2,176.99 ล้านนะครับดูสินทรัพย์หมุนเวียนเราไปดูหนี้สินหมุนเวียนนี่ครับหนี้สินหมุนเวียนมีอยู่ 1,800 กว่าล้านนะครับก็หนี้สินหมุนเวียนก็ต่ำกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่นะกับก็ไม่น่าจะเรื่องของ current ratio ก็โอเคไม่น่ากังวลอะไรมากนะครับในขณะที่หนี้เบิกเกินบัญชีกู้ยืมแบงก์อยู่500กว่าล้านหนี้ระยะยาวที่ถึงดิวภายในปี120กว่าล้านทำทางตรงนี้ไปดูฝั่งของกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นไงบ้าง6เดือนต่อ6เดือนเป็นไงครับรายได้จาก 1,970 ล้านเป็น 2,172 ล้านก็โตขึ้นในเชิงของรายได้กำไรสุทธิเป็นไงจาก 13.5 โตเป็น 20 ล้านก็โตขึ้นเช่นเดียวกันกำไรต่อหุ้นก็โตตามอยู่นะครับสำหรับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จของ TAKUNI ที่ผ่านมาถ้าดูว่าฝั่งของรายได้เนี่ยนะครับตั้งแต่ 64 65 จนถึง 6 โตขึ้นแล้วก็ 6 เดือนแรกของปีนี้เทียบ 6 เดือนแรกปีที่ผ่านมาก็ยังโตขึ้นนะธุรกิจกำลังโตกำไรกำลังโตนะครับตอนนี้จากโตเราไปดูว่ากำไรแล้วเป็นไงบ้างงบกระแสเงินสดงบเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานนะเป็นบวกมาตลอดยกเว้น 6 เดือนนี้ยังเป็นลบอยู่ลบไป398 ล้านซึ่งนั่นต้องไปเจาะดูว่าการที่งบกระแสเงินสดตัวของงบเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเป็นลบแปลว่าที่ขายไปยังไม่ได้ตังค์ยังไม่รับตังค์ต้องไปดูว่าเขาขายลูกค้ากลุ่มไหนยังไงเดี๋ยวเราไปเจาะโครงสร้างรายได้กันนิดนึงนะครับในฝั่งของ วงจรเงินสดก็เป็นไงบ้างเลยในตอนนี้นะครับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยก็ยาวขึ้นนิดนึงจาก40กว่าวันเกือบ50วันเป็น61วันตัวนี้น่าจะสัมพันธ์กับงบเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเมื่อสักครู่แหละที่เขาเป็นลบอยู่ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยก็ยังคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากมายใกล้เคียงรวดเร็วขึ้นเลยนะขายเร็วขึ้นนะ6วัน5วันจาก8วัน6วัน5วันแล้วก็4วันเหมือนขายเร็วขึ้นนะตอนนี้ระยะเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้าล่ะก็ทรงเดิมนะใกล้ๆเคียงเดิมวงจรเงินสดยาวขึ้นมาหน่อยละก็สัมพันธ์กับตัวของงบกระแสเงินสดเมื่อสักครู่นี้เราไปเจาะดูโครงสร้างรายได้คร่าวๆกันนิดนะครับกลุ่มโครงสร้างรายได้ก็มาจากมีงานรับเหมาก่อสร้างนะครับ 3,100 กว่าล้านแก๊สปิโตรเลียม 181 ความทดสอบความปลอดภัยทางวิศวกรรม 121 นะครับให้บริการขนส่ง 28 แล้วก็ติดตั้งระบบแก๊สอยู่ 2 กว่าๆเทียบเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยรับเหมาก่อสร้างเยอะนะครับอยู่ประมาณแถวๆสัก 80% จำหน่ายก๊าซสัก 9% กว่าๆนะครับแล้วก็ทดสอบความปลอดภัยวิศวกรรมสัก 3% กว่าๆโครงสร้างรายได้ก็เป็นอะไรครับในประเทศล้วนๆ 100% งั้นค่าเงินไม่เกี่ยวเขาเท่าไหร่ถ้าจะเกี่ยวเขาไปดูเรื่องอะไรวัตถุดิบอะคือบางคนมาดูเสร็จบอกว่าเฮ้ยถ้ารายได้มาจากในประเทศหมดค่าเงินไม่เกี่ยวเลยมั้ยไม่ใช่ทั้งหมดนะถ้าวัตถุดิบต้นทุนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศค่าเงินก็มีผลนะพี่ถ้าค่าเงินบาทอ่อนก็หนัก <laughs> นำเข้าใช่ไหมนะครับนี่คือภาพรวมโครงสร้างรายได้ของตัวของ TAKUNI นะครับตอนนี้สิ่งที่ต้องไปวิเคราะห์ต่อกับ TAKUNI คือข้อแรกตัวของกราฟเทคนิคลักษณะจะเป็นต้นเทรนอยู่นะกำลังจะไปที่ต้องไปวิเคราะห์ต่อก็คือเอ๊ะจากโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาจากเรื่องของโครงรับเหมาก่อสร้างพวกแก๊สเกิร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมกำลังขยายอยู่ป่ะตอนนี้จะโตต่อไปไหมในตัวนี้แล้วส่วนใหญ่รายได้อยู่ในประเทศค่าเงินในเชิงของรายรับอ่ะไม่กระทบแต่ว่าต้นทุนนำเข้าจากต่างประเทศเยอะไหมแล้วก็ backlog งานในมือตอนนี้เขามีอยู่ในมือเยอะไหมเพราะเมื่อเราไปดูงบกระแสเงินสดของเขาเนี่ยเป็นลบใช่ไหม
ใช่
เป็นลบยอมีเขาเรียกว่าทำงานจบแล้วรอรับตังค์อ่ะหรือขายแล้วรอรับตังค์ในส่วนใหญ่เข้ามาจากรับเหมาเมื่อมาจากรับเหมาก็เป็นไปได้ที่ส่งมอบงานไปแล้วก็รอรับเงินกันอยู่นั้นต้องไปตามต่อว่าลูกค้าเขาส่วนใหญ่ที่จ้างเขาว่าอยู่ในกลุ่มไหนหนี้ส่งหนี้เสียเขาเยอะไหมเชื่อถือได้ในเรื่องการเงินในที่รับเหมากันแค่ไหนตัวนี้ต้องไปตามข้อมูลต่อว่าแนวโน้มในอนาคตข้างหน้าทางคนนี้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์งบการเงินวิเคราะห์ภาคธุรกิจแบบคร่าวๆเพราะว่าถ้าจะวิเคราะห์กันละเอียดจริงๆเพื่อจะตัดสินใจซื้อแต่ละคนแต่ละหุ้นแต่ละตัวนะในเชิงของพื้นฐานเป็นวันนะพี่ต่อตัวนั่งอ่านกันเป็นวันฮะบางทีวันเดียวไม่จบดูเสร็จต้องไปดูหาข่าวประกอบไปไหม
อืม
มันเชื่อมโยงกับข่าวอะไรข่าวอะไรบ้างเกี่ยวข้องกี่ตัวเพราะว่าผลกระทบบางตัวมันเกี่ยวมาจากเรื่องอื่นนะไม่ได้เกี่ยวเราอ่านชื่อ
ใช่ครับ
TAKUNI อย่างเดียวเรื่องหุ้นข่าวหุ้น TAKUNI อย่างเดียวไม่พอนะบางทีเป็นเรื่องเกี่ยวข้องเช่นเมื่อก่อนมีข่าวเช่นไอ้หุ้นตัวนี้ไปเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถยนต์ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์
อ๋อคุณตัวนั้นอ่า
ปรากฏอยู่ๆนี่หุ้นมันลงฟลอร์เลยกำลังขึ้นดีๆลงฟลอร์ที่ลงเพราะอะไรเพราะว่าไปมีข่าวซึ่งอ่านข่าวให้ตายตอนแรกก็ไม่เกี่ยวข้องเหมือนไม่เจอว่ามันเกี่ยวข้องกับมันไหมคือมีข่าวรัฐมนตรีของอินโดนีเซียให้ข่าวว่าอีซูซุจะย้ายฐานผลิตไปที่อินโดถ้าคนเราไม่ได้ตามข่าวดีๆเราก็เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับตัวนี้มั้งวะโอ้ไอตัวนี้มันผลิตชิ้นส่วนให้อีซูซุอยู่ด้วยไง
นั่นแหละครับ
มันจะมีเชื่อมโยงแบบนี้มัน TAKUNI เราต้องไปตามต่อว่าข่าวที่เชื่อมโยงกับเขามีกี่ตัวกี่เรื่องที่เชื่อมโยง
<laughs> ใช่
จะ นำไปสู่การเติบโตหรือหดตัวลงในอนาคตพวกนี้จะมีผลนอกเหนือจากทรงกราฟที่ส่งมาให้เห็นว่ามันมีโอกาสเป็นต้นเทรนอยู่นะถ้าเรายิ่งหาข่าวประกอบยืนยันได้ด้วยหาข้อมูลยืนยันได้ด้วยจะยิ่งเป็นตัว confirm ได้ว่าหุ้นตัวนี้ทิศทางจะไปทางไหนเพื่อนๆแล้วครับมีข่าวมีคราวหรือมีมุมมองกับหุ้นตัวนี้ยังไงลองแชร์มาในคอมเมนต์ดูครับ
อ่ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าชอบก็กดแชร์ไปนะครับส่วนใครที่อยากจะลงเรียนก็ไปอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ Satang Plan นะครับหรือดูใน description ก่อนก็ได้ครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ